ใครจะคิดว่าวันหนึ่งอะ ภาคใต้เราอะจะแล้งคือมันแล้งจนขนาดว่าต้นไม้ยืนต้นตาย ใครพูดว่าภาคใต้ภัยแล้งเกิดน้ำแล้งเนี่ยคนก็หัวเราะ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็จะเหมือนต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาตายอยู่นั่นน่ะจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ อยากมาทำในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ตั้งแต่เด็ก ว่าฉันจะทำการเกษตร ต้นไม้แห้งตายหมดเลย บ้านพี่ถึงขนาดว่าขอรดน้ำให้เทศบาลมาเอาน้ำมาใส่แท้งจากเหตุการณ์ที่คิดว่า จะรุ่งมันร่วงค่ะ จากเมื่อก่อนตามความคิดเราเลยตั้งแต่เด็กๆปลูกฝังมาเลยว่าทรัพยากรน้ำของภาคใต้ไม่มีวันหมด พอณวันนั้นได้เห็น มันไม่ใช่คือถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนแนวคิดไม่มีการกักเก็บไม่มีการดูแลรักษาหมด ลูกเราไม่ได้ใช้ ทางมูลนิธิอุทกพัฒน์เขาได้เล็งเห็นว่าพื้นที่ตำบลถ้ำใหญ่เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำ ถ้าไม่มีการบริหารจัดการน้ำที่เป็นระบบเกิดปัญหาแน่ ตัวพี่ไม่รู้เรื่องเลยฝายคืออะไรฝายมันมีไว้เพื่ออะไรพี่ไม่รู้ตอนแรกๆคือทุกคนในพื้นที่ไม่รู้ถ้าไม่ได้เห็นจริงไม่ได้เข้าไปเรียนรู้จริงๆอ่ะเขาจะไม่เชื่อ พี่ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำแผนที่การจัดเก็บข้อมูลการทำผังน้ำการใช้แอปพลิเคชันต่างๆคือได้ความรู้ได้นำมาเอามาใช้กับชุมชนเยอะมาก แนวคิดของในการสร้างฝายของเรานะคะก็ในเรื่องของการฟื้นฟู กักเก็บสำรองน้ำเพื่อที่จะกระจายน้ำไปยัง พื้นที่ที่ในหมู่บ้านในชุมชนของเราอะค่ะได้ใช้น้ำให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด ความเปลี่ยนแปลงจากการทำฝายตัวเลขเสร็จเรามีน้ำมีความยั่งยืนทางน้ำเราเห็นถึงรอยยิ้มของชาวบ้านที่ได้ใช้น้ำเพื่อเอาไปใช้ในการเกษตรได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เราใช้ เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยคือมันสามารถต่อยอดขายได้กว้างขึ้น เราสามารถตั้งราคาได้เลย จากไปขายในตลาดกิโลละ 30 50 ผลลัพธ์ที่ได้มันทำให้ชีวิตพี่มีความสุข เราสุขตรงที่ว่าเรามีความยั่งยืนทางน้ำ ยั่งยืนอาหาร บทเรียนที่ผ่านมาที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ โควิด-19 ชาวบ้านตกงานกลับมาอยู่บ้านกัน พอมาถึงสวนที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีผักผลไม้มีอาหารอะไรสมบูรณ์อยู่แล้ว พวกเขากลับมาค่าใช้จ่ายก็น้อยลง เขาอยู่ได้เขามีความสุข เพราะความยั่งยืน